ทางเจ้าคนนี้คอบุเรียนทางเจ้านั่งอยู่อ๋อพอดีจังไหนดะพอดีเละอ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแรงน้ำกันเดือนแปดวันที่สิบเก้าปีสองพันสห้าพ่อแม่พี่น้องมามามา,มา,มาลูกราน FC ถุกตัวหนามีบกักรชดีพักเดียวแก่หนาใหม่คุณดีงามงามพี่น้ <c oughs> พักเคิงกับน้นองทีงนิวยอร์กเด้อลูกหลานทีงนิวยอร์กมากินข้าวน้ำตาน้ำใยแตาใหญ่เฮ็ดเวียดก,กันแลน้วนาทีมาตรการทีเฮ็ดเวียดต่ออู้ป <c oughs> <c oughs> ว,นะว,วดแต่หัวหนยเนาะจนคำจนเมื่อจะเฮ็ดแยังกูอาจจะได้วนอันนี้กด้ ฮะเ,เก็บอันนั้นฮะเก็บอันนี้พี่น้องบักเตงกับซุกกันเลยเนี่ยเด้อหวานหวานานั่นบดไเติมหวานปุ๊บมาปุบม่มีเวลาหามากินน้ำกันบักเตงซกุกกับซุกเลยนะกินเขาค้ามใหญ่ใหญ่แช่ <ừ. S 1> ประตูต้งค็อปหมวูวัวการมาถัวปีงศิลป์ <ừ. S 1> ชุดชมน้อยนึงเนาะ ม,มักุมกินคาแล่พี่น้องเอ้วพุกเจ็ด,มดมโมงละเดอร์มิโกมิโกโมิกากับแม่ล่ะมกโกแมนโกแมนกับปาราโ Hako cô anh mong cái bụng của hôn đèo. Eating, eating. Bong bung mong kì kìm mùa mặt หลายประเทศที่บางคนเลยเขาจะบอกหยอกกันมูกันมูแม็กแสบย้ำมีหยอกกันเป็นทีด่ากันก็นเป็นการหยอกกันมมนเข้าบุทิ่ากันแม็กให้สบาย หยอกกูกูยอกมึงบรว่าแกใช้คำนอนได้ใช่ไห้นะตักถัวกับเบิร์ตละ กินละโอ้ขน้อยกินปิงปลาแซลมอนวานนี่โอ้พิษพ่อแม่ไปนอ้องกินตะก้อนบุเป็นอย่างกินว่าน,นี่เราเข้าไปนอนโอ้ยวินหัวจะวะ้าวกินยาใสา่จนคนสิแจ้งอย่างในเศร้าลูกไปไปเบาไปยังไปไทยเบาไปเตจับเตียงจับ้าวไปโอ้เขินป,าปน้า้าวบุได้เขินบุจ้ำจํำอยู่ล่มแท้ นี่โอขยจะไปการมาได้เลยคออินกับบอคอว่านบุญัีับด้วของปรนั่จับตรงนี้น,น้ำมันเนี่ยิ่งสีนี่พี่ดำงนี่ก็ไปการได้ยู่บ่หมื่นเลยว่ะัวเงินนี่ ีข่าวเด้อพี่น้องยุราเยูยไทยมาแช่แชน้ำกันเด้อเดซี่เนาะคิดถึงกันคือเก่าแหละน้อทำมาตัวเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าดุดันโมกุวัชุคุชุก่นนั่นอะ เราบุมมวนขอโทษเดออ้อพ่อแม่พี่น้องเรากระจอกกระจักเรากระจอกกระจักจ <c oughs> ะผ่าผ่าคือคันเลยคนแทบจะแขกวะไปน,นี่แหละแต่ว่าบุมมวนจใจดีบวกที่ที่ ขนมทึ่งคนให้เบิดนี่อะไรคนได้กินจนเบิดล่าสั้นแซ่บพ่อแม่พี่น้องอะลีได้ความจริงได้นี่เลยน้อยเป็นคนมักย่องเป็นคนมักย่องคนนึงในว่าพ่อเป็นไดอะไรนั้ธรรมดานี่แหละพี่น้องความจริงนี่ยพ่อแม่พี่น้องกินไปปลามามันธรรมดาเป็นธรรมดา เมื่อวอลรักหน้าบางหน้าเลยเอาคำจริงคือว่าทุกคอเนืขอก็กินจุบัดก็ได้ขอเงาบ่มวนได้บ่ได้ายสั่มข่อยได้ค่อยว่าคนแถลงนะค่อยบอกมูอยากคือเขาอยากคิดว่าเป็นนั้นสักอยากก็ิงจพองก็ทำมาแล้วคือ นะครับเป็นบาหวานใหม่ๆจะกินสม้มเนียว,ว่าไปซื้อดอกกิกินลายแบบว่าโอย้ยเขียดนะเมียเขียดสม, <c oughs> เมเดียก็คนมีลูกเพื่อนบลูเกย์บลกแอปเปิ้ลเพื่อนครับบลูบเกย์ไปขออย่าให้ไปขอเอาหนาเมียไปตูระบุบไป <c oughs> ขอคนก็อา,ายเขาเดี๋น้องได้บลูเกย์หอเ่าอยากจะได้แอแเปิ้ลเมยเป็นน้องด้ยไปนะ้าไปน้าเรียดจังๆเขา ถ้กเมากเนมันจะคื่อนมากอย่างไรรูปไะไบอกพ่อแม่มันจะเคืนมคเฟ่มค,ออมาคาเฟ่น,าาฟนพ่อแม่เ้องส้มแะนมาต้มซองทงน้ยตักกินยำบดกินคนเดียวเลยอะไรพวกน่อยตัวองกับบุ้กไปขอเขาจะเลือกับวชเนออตเขามเล้วกันนะไอดได้มาเกลี่ยแต่มเี่ยกรอกกรอกรองวันจันท กูกะไปขอเด้จะขอใคบ่รืเขาพ่อฮ้อนไม่มากเลยพ่อแม่ไปร้องเายเขาบางนาว่มาสื่อเนี่ยจรถทุบงแห่งไม่ใหญ่เซตตุนี่นาวกินเก่าดกินน่เป็นมาบ้านใหม่ๆเอจนว่านั่งมึงน้กกินจะขอกันได้ปาดกินปาดกินบางนาเลยย่านี้เราบอกบ่ขึ้นยาก หน่อยายากนได้สมแก่ตัวมากอยากรได้สมตะก,กี้ขาดก็ได้เรื่องขึ้นขึ้นกันเลยลูกกินตะกีน้นะดยชุนชนะไวยังเน,น,นากลับอันอีว่างว่ากะมาให้เราซื้อบักคำในที่นขณะเดียวกเจ้าทำอะไรเก่ามงนะเื่อกข,ขึ้นขึ้นก็หากินหอพเ่อนอัน ปะเปยแล้วคายแับขามคายผักจเจ้าคายจะเบ้นเหมือนแต่ว่าป้าเขาตูร์เราเขานอนเบื่อเนี่ยคนบ่มีเวียกยินดีไหมกับอาหารย่างร้อนดิ่นแต่ะมือขับมากับป้าปะเปยจะได้ไปประเทศไหนเขาตูรแล้วแหละมะกินแบบขามแบขามดิบแบบคำหน่อยนะกินแบบแตงหวานแบบพี้หรอหวานๆนะ หวานนี hmm. ่ลองกินไหนดิหวานในพี่น้องแตงชุกหน่วยแดดเลยนี่กินได้เบุ้นอะกินซิลี่ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ซิลี่ของแม่ด่าเนี่ยเนาะแม่นบ่แม่นวะข้อเองเนาอันเย็ดเย็ดหวานนี่พ่อแม่เด้อ เปลี่ยนตัวอ๊ะเขาอินอะกินบักแตงก่อนพี่น้องแตงชุกหน่อยแดกได้นน่โอ้ยบันอาิตย์วานมนมีเวลาอืม,มนีแห้งมัน <c oughs> พี่นี่บักแตงบลอหลายแตงชุกเนี่ยเบลอหลายเป็นบางงามอืม ยิ่งมาเข้าอืมคือกานบางงานไม่ได้ในน,นี่หน้าเราปลูกใชบนพย่างปูมมันห้อนดนเบอร์กนชุบเวลาเปิดต๊มันน้ำอ่างเลยมันแน่นอนคือปลูกสกีเหีเด็ด ียกลุกหนาต้องเใช้ทางให้มันเ็ปูพยายามมาแมต่การกับไปห่มกินบางใหม่พี่เอาะดูตุนน่ <ừ. S 2> นดูเลยละเมือแดงอยู่นอกปุ่นด <ừ. S 2> บีกบกาตัดตัดตัดใส่โมนเนี่ย ไปหาโกงกินบ no, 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 okay, so ักผ no! <laughs> <laughs> <rain ab> ีต <ended> ุ่นพวกน้อมะเขือเสื่อมเขาเห็นนน้ำจิ้นดยจิ้นด้วยหดเว่นบมดสีสียังขาวสีขาวครับดุดหุดอันคนนำตีเนาะแม็กนะแม็กเนาะเขาบอกแม็ก เดี๋ยวแบบคนขาคนลำอ,ำอิ่มจ้ะน้ำหนักฉีดดมาหนักค่ะอิ่มจ้ะกินน้อยอย่ากินหลายหมูแห้งว,ว่ากินหลายกินไปครับกิ็นไหม คนในเมกาไม่ผิดจ่อยหรอกแม่เนาะจ่อยแล้วผู้กํรักษาหุน่นแบเป็นงยังเข้ามาเข้ามาเขาขใจอันกินบักนัดหนึ่งกินบักแดงหนึ่งกินหนังขมจริจริงนี่กินน้ำจางข<ค>มบักนัดนี่ขมขมนี่กินมาด้กินบักแดงจะไปกินหน,นังขมมันคือการกับหักนัดนั่นแหละกินน้ำแซ่บกินมากเนี่ย ขับป้อมน้ำแซ่บับป้อมสมโอเคจะบอกอะไรใคงอยากใรลูกดันดึกมาดมคุณนี่อยากข้าป้อมเออประมาณอยากสุต่อันกบยำนี่นะปีกปเน่กระตั้มแห่งนะก็ไปเดียวขั้วเราเยมากินก็คือเราอกสมตว่า้นนั้นมแเสบเบานวลนวน้ำแ่ห์หเอ้ยหานอันสมชมชมกินน้ำมกแซ่บ้ ชมไว้ด้วย <ừ. S 1> กินกับปนลปะปนกบแผงโอยปีงก,ก,กบปนนะ่ะนะกินขาวบักละลายคนนั้นนะยังหน่อยก็ได้ไปเดี่ยวคั่วได้ซะไปะหาก,กบไหลก็กับปีงก,กับกระปูปีกกบบงกระปุลใสไใบตองหรือกระปูแดงไ็ต้งคุดมันงามผลหักเอาใบาตองยัดๆตรงน้มันมันมันขึ้นมามันขึ้นมาก็ดึงใบตองขึ้นมา มันจบตองแลอกิตกระูหินปูแดงบ่อกินกิตปูกระูหินกระูอิกระูอิกนนี่ปูแดงบ่ต้องขุดมันีสีน้ําคมันเด้สีฟ้าอมีเด็กกันแค่หอยจะจะคอยออกระปูอิดกามกรปูตัวใหญ่อด้อือาป้นกับกบตายแซ่บอ้อยากได้เอ้ยอยู่่ชูดกออยู่บ้านบ่ได้เด้อพี่น้อง อบอเอฟซีดกเอฟซีุนคนน่ะพวกเขาหาูหาปาลาคนน่ะโอเคอยู่ดีมีแห้งพี่น้องชกมันนําด้วยพี่น้องถือเด็กถืกไว้ด้วยพี่น้องน้องสบายดีไม่ <c oughs> บอกไ